สวัสดีท่านผู้ชมครับขณะนี้ ท่านกำลังอยู่ใน เจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยครับผม จะไปทำการย้ายครับ ย้าย เอส วาย ครับ สองหนึ่งห้า ซี ครับผมให้กับเสียนินนะครับ ชมกันครับว่าจะเป็นไงครับ โอ้ จี พี เอส ห้อง อี เอส อี เอส เพราะว่า ยังไม่เคยขึ้นนะครับสำหรับซานี่นะครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับ สองหนึ่งห้า ซี ครับ มันอ้วนมากครับรุ่นนี้ ทั้งอ้วนทั้งใหญ่ครับ มันอ้วนนะครับมันเป็นรถที่ เฟรมช่วงล่างนี่จะกว้างกว่ารถปกติครับ ก็เคยขึ้นแต่ ฮุนไดครับฮุนได สองสองศูนย์ครับ ฮุนไดสองสองศูนย์เคยขึ้นมาแล้วครับคันนี้ นี่แหละครับพี่น้องทาง ซ้ำนี่แหละครับ โอ้พอซีวีนี่ โอ้ เนี่ย มีแต่อย่างนี้แหละครับทางบ้านนี้นี่ โอเคครับมาถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราพี่เบื้องยางก่อน <laughs> ล่มหัวปะวะ ว่าลม ยางเส้นนี้ มีอาการซึมครับ <laughs> เดี๋ยวปล่อยลม เอา แบ่งกันเอาเด้อลูกพี่เด้อ ฮะ แต่ก่อน ยังสองเมตรห้าสิบอ่ะ สองห้า สองห้าห้า อืม ส่งไปทางนั้นหลายเลย พอดีปะ
เดินหน้าถอยหลัง
คือมาทางพี่หลายแค่ มาทางพี่บอกหลายเลย คือพอดีอยู่ ฮะ เอาขอไปอีกได้ปะ แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> มันใหญ่จริงๆครับรุ่นนี้เนี่ย คิดจะทั้งหนานออกมาทางพี่ เลย พอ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  ละ โอเค งั้นเต็มที่รี โอ้ ครั้งแรกครับ ยายเจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ใหญ่ เปิดท็อปเบรกครับ ยัดสามนะครับนี่ โอ้พลังเหลือๆวะ เอา กรุณาดูรถด้วยนะครับ รถหนักครับผมรถหนัก ถือสายไฟเฉยเลย อย่าว่ารถเราต่ำแล้วนะ ยังอุตส่าห์โดนสายไฟอยู่ครับโดนนิดหน่อยครับไม่ไม่ขาด เดี๋ยวรอคนบอกทางก่อนนะครับ ที่ใหญ่ขึ้น ฮะ น้ำมันเบิด เอานี่เด้ <laughs> กำลังเครื่องเหลือเฟือ เติมน้ำมันก่อนครับ โอ้โหครั้งแรกครับ ขึ้นเจ้ายักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ครับ นี่ ขึ้นรุ่นนี้ได้ก็ ทุกรุ่นได้หมดครับ เพราะว่าคันนี้นี่รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่แท็กกว้างสุดแล้วครับ ใบมันกว้างนะครับ กว้างสุดแล้ว แท็ก ความกว้างของเฟรมครับ <laughs> เป็นไงขึ้นดีวะ
อะ
ขึ้นดีวะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ต่ำวะ
อ่ะตั้มดีอยู่ ง่ายนะ
<laughs>
ก็อย่าง อ่อนๆยังไงเนาะ
อย่างอ่อนอยู่
หลายมันจะได้
แต่ว่ายางอันนี้มัน ยางแบบนี้มันสิให้เราเติมหลายๆอะนะ
อืม
นี่เขาสิแก่นให้
แต่รถใหญ่ต้อง
อ่า เอาเป็นหยังไปได้อยู่
เรียนบ่ไกลไกลอยู่
เออ อ่ะเดินทางต่อครับ คนนำทางมัน โอ้ยเบิ่งทางอะพี่น้องเอ้ย ทางไหม โอนพ่อซวเนี่ย รถเก็บผลผลิตทางการเกษตรนี่คันราคา หลายล้านเลยครับ รถสิบล้อรถพ่วงเนี่ย แพงกว่ารถกระบะแพงกว่ารถเก๋งนะครับ อืม มันต้องทำทางให้เขาดีๆหน่อยยังค่อยสิแม่นพี่น้องเอ้ย ยังไม่ถึงอีกครับยังไม่ถึงอีก โน่นปลายเขานั่นครับ ที่เราจะไป ตีนเขาลูกนั้นครับ ข้างหน้า อ่ะยัดสามเลย เมื่อกี้เกียร์สองนะครับ ทางเอียงมากผมไม่กลัวอะไรครับผมกลัวว่าแต่รถมันจะลื่นสไลด์ลงครับแต่ยังดีที่รถเรามันไม่สูงครับ ผมว่าถ้าถึงว่ามันสไลด์ลงมันก็ไม่คว่ำนะ ถ้ามันไม่ลงแบบ อ่าโดนหลุมจริงครับ นี่แหละที่เราจะขุดโอ้โห เข้าถึงเป้าหมายเลยครับ ด้วยซีรีส์เจ็ดร้อยครับ ตอนที่วันที่มาดูงานนะครับบอกว่าจะได้เดินเข้ามานะครับบ่อนี้ สุดท้ายก็ ด้วยเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยครับ นำพา เอส วาย ครับ สองหนึ่งห้า ซี ครับ มาถึงเป้าหมายครับผม ได้อย่างปลอดภัยครับ โอ้โห เอาลงตรงนี้ครับพื้นที่ พอดีพอเหมาะครับ โอ้ เก่งบ่เก่งบ่ รถถุงลมข่อย นี่ก็เป็นเครื่องหมายการันตีให้เราได้ทราบแล้วนะครับว่า ทำได้เหมือนกันครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบถุงลมนะครับ เออฮะ เป็นไงพี่น้องเป็นไง ผ่านครับผ่าน <laughs> หมุนเขามาจนพอแห้ง
มาหอมาหอดสนับ
ฮะ
ใจสิขาดนำเพียนทางก็ได้โอ้ เนี่ยครับ ผมจะจบตรงนี้เข้านี้ก็ได้หรือเข้านี้ก็ได้ เข้าได้สองทางครับ นี่ก็คันนี้กันลงไป
คนนี้เราอย่างเนาะ
ฮะ
อย่างน้อยๆคนนี้แหละเนาะไปเลยเนี่ย
<laughs>
ถ้าเลี้ยงไก่พ่อมาได้เนาะ
ฮะ ขันแล่นไกลว่าเขาท่าดอกน้อยโพด ยางมันหน่อย แล่นไกลต้องพักดูๆเอา ถามว่าน้ำหนักเกินไหม เกินแน่นอนครับ บนรถตอนนี้เกินสามสิบตันแน่นอนครับรุ่นนี้ <laughs> น้ำหนักรวมรถนะครับ เกินแน่นอนสามสิบตัน เลยมาเลย รถใหญ่นี่มันขึ้นเหยียบแล้วมันแน่นดีครับ แน่นแน่นแล้วก็ ไม่ลื่นไถลนะครับเพราะว่ารถมันก็เป็นรถใหม่ด้วยนะ รถแมคโครนี่ใหม่นะครับมันเหยียบแล้วมันแน่นเลย พวกอะไรมันยังแน่นอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็น แท็กพวกอะไรต่างๆนะครับแผ่นแท็กนะครับยังแน่น ยัง ยังใหม่ครับมันยังเกาะดีครับ เกาะได้ดีมาก ลงเองได้ลูกพี่ลงเองเลย โอเคเยี่ยมมากลูกพี่ <laughs> ฮะ ผมป่ะ กลับซินี่แล้ว
ครับ
อ่า
อาจจะบุญล้มหรอก
โหลดตั้มเลยวะ
ฮะ
โหลดตั้มบ่
อ่า อะไรครับ ไปย้ายไป <laughs> สำเร็จเสร็จสิ้นครับภารกิจ ย้ายรถแบ็คโฮ นะครับ เรียบร้อยลงไปครับ